ครับสวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสุผู้สุคนเนาะครับเนาะกะ ห่างเหินกันมาโดนพี่น้องนะครับเนาะ ลาวพัฒนาของเฮาพี่น้อง นะครับ มื้อนี้พ่อใจดีก็ได้มีเวลาสิมาลงแนวทางลาวพัฒนา ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมได้พิจารณากันพี่น้อง นะครับแนวทางลาวพัฒนาของวัน ศุกร์ ของวันศุกร์ได้อพี่น้องเด้อวันศุกร์ที่สิบเก้าได้อพี่น้องเด้อ วันศุกร์ที่สิบเก้ามกราพี่น้องเดี๋ยวใส่วันที่ไปน้ำกันก่อนพี่น้อง วันศุกร์ วันศุกร์พี่น้องเนาะวันศุกร์ วันศุกร์ที่ สิบเก้าพี่น้อง นะครับ มกราคมพี่น้อง สองห้า หก เจ็ดได้พี่น้องเด้อ นะครับ นี่คือแนวทางของลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้องนะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดี ลาว พัฒนา พ่อ ใจดี นะครับ นะครับลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้อง มื้อนี้สายวิ่งสายลูดสายมักเมื่อยพี่น้องวันที่สิบเก้าเข้าไปชมกันในช่อง YouTube พ่อใจดี Channel ได้พี่น้องเด้อ เข้าไปเบิ่งพี่น้องถูกใจ กะจัดพี่น้องบ่ถูกใจกะผ่านพี่น้องนะครับเนาะ มันเป็นแนวทาง ความเชื่อ แนวทางคำนวณ นะพี่น้องเนาะ เป็นแนวทาง ที่พี่น้อง เคย เบิ่งเคยชมเคยหาไปน้ำกันพี่น้องอ้าววิ่งหยังพี่น้องไปน้ำกันเลยบ่เสียเวลาพี่น้องวิ่ง วิ่งลูด วิ่งลูดพี่น้องวิ่งลูดหยังวะติวันศุกร์เนาะ วิ่งลูดพี่น้องอ่ะพี่น้องมักกะจัดขัดกะพานบ่ว่ากันได้พี่น้อง หก เก้า พี่น้อง วิ่งลูดหกกับเก้าพี่น้อง นะครับ พี่น้องมักบ่พี่น้องถือตาถือใจพี่น้องบ่ถือตาถือใจกะจัดพี่น้องขัดกะพาน แนวทางมีเขามีหลุดบ่มีผู้ใดสามารถการันตีได้ นะพี่น้องเนาะ ถ้าเขาการันตีได้นะพี่น้องอย่าไปเชื่อไม่มีทาง มันเป็นแค่คำพูดและคำเบาพี่น้องนะครับ ไม่มีใครรู้ได้แน่นอนเนาะพี่น้องนะครับ แต่ของพ่อใจดีกับบ่มีรู้คือกันบ่รู้คือกันว่าสิออกตัวใดแต่มันเป็นเลขคำนวณเลขเขาศึกษาเขาเรียนมา มาทางนี้เลขตัวนี้กำลังตัวนี้ที่มาแรงกำลังตัวนี้ที่กำลังอ่อนเขาบ่เอามา เราเอาตัวที่กำลังแรงที่สุดน่ามาที่สุดน่าลุ้นที่สุดเอาเข้ามาลงทางช่องพี่น้อง น่าลุ้นน่าชม พี่น้อง น่าซื้อน่าหาน่าลงทุนพี่น้อง พ่อใจดีก็เลยเอามานำเสนอพี่เสนอน้องเอามาให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องมักกาจัด ขัดกาพานบ่ว่ากันนี่คือแนวทางของ พ่อใจดี Channel ได้พี่น้องเด้อเข้าไปเบิ่งทาง YouTube แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใจดีนำแน่กันแล้วกันพี่น้องนะครับเอามาเบิ่งพี่น้องการจับคู่ว่ามีหยังแน่วิธีการจับคู่พ่อใจดีมีหยังแน่พี่น้องนะครับ งวดที่แล้วก็พลาดพี่น้องพลาดโดยที่ว่าไร้สาเหตุอีหลีพี่น้องนะครับ งวดที่แล้วพลาดนะพี่น้องนะ แต่ก็บ่ได้ลงทางท่องพี่น้องเพราะว่าหาคนหาสูตรที่มันเด็ดๆให้พี่ให้น้อง เพราะว่าได้ หาสูตรอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาครับผมพี่น้องเดี๋ยวพ่อใจดีสิจับคู่ให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณากันเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณากันว่าแนวทางมันสิเป็นแบบใดพี่น้องอ่ะไปเบิ่งวิธีการจับคู่กันเลยพี่น้องเนาะ นะครับ วิธีการจับคู่นะพี่น้องเนาะ ว่าแนวทางสิเป็นแบบใดผู้ใดมักกะจัดขัดกะผ่านพี่น้องบ่ว่ากันแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ จับคู่พี่น้อง นะครับ พี่น้องติดตามพ่อใจดีพี่น้องก็สิบ่ผิดหวัง ทั้งน้อยนะครับเนาะทางช่องน้อยของทางช่องบ่าวแหลมพารวยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ทางช่องบ่าวแหลมพารวยพี่น้องนะครับพ่อใจดีก็ปล่อยเลขน้อยเข้าไปเข่าแตกทุกเสานะครับเนาะบ่เชื่อเข้าไปเบิ่ง ในช่องบ่าวแหลม พี่น้องนะครับว่าจริงหรือบ่จริงพี่น้องนะครับเนาะ เอาพี่น้องครับผมแต่มาเบิ่งแนวทางชุดที่สองพี่น้องแนวทางชุดที่สองของพ่อใจดี มีอะไรบ้างพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมไปพิจารณากัน นะครับ ชุดที่สองพี่น้อง ชุดที่สอง นะครับ พี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บ่ว่ากันแนวทางมันมีเข้ามีหลุดบ่มีผู้ใดสามารถการันตีได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้องอันนี้เป็นแค่เลขคำนวณเลขศึกษามีครูบามีอาจารย์มาทางนี้เฮาก็ต้อง เอาตามฮอยเพิ่นที่เพิ่นสอนเสี่ยมสอนมาพี่น้องนะครับ เพิ่นเสี่ยมสอนมาแบบใดเฮาก็บ่ได้ออกนอกลู่นอกทางเฮาก็ปล่อยไปตามยถากรรมพี่น้องนะครับเฮ็ดแบบใดเฮาก็ได้แบบนั้นพี่น้องนะครับผมให้พี่น้องพิจารณากันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ นี่ครับนี่คือแนวทางของวันศุกร์ที่สิบเก้ามกราคมสองห้าหกเจ็ดพี่น้องลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้องนะครับ วิ่งลูดพี่น้อง วิ่งลูด หก กับเก้าพี่น้องนะครับจับคู่หกสอง หกสี่ หกห้าพี่น้อง นะครับเก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้านะครับผม เลขสามตัวพี่น้องก็อยากให้คือกันพี่น้องอยากให้ อยากให้พี่น้องแต่ว่า สีเป็นลักษณะแบบใดพี่น้อง กะบ่ว่ากันเนาะเดี๋ยวพ่อใจดีสิให้ไปเบิ่ง ก่อนว่าเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่งเนาะ สูตรใหม่พี่น้องสูตรใหม่เนาะ สูตรใหม่เด้อ ใส่หกประตูพี่น้อง อย่าลืมหกประตู หกประตูได้พี่น้องเด้อ นะครับ มักกะจัดขัดกะผ่านบ่ว่ากันพี่น้องแนวทางมีเข้ามีหลุดพี่น้อง นะครับ เอาพี่น้อง จังได้ก็ขอฝากทางช่องพ่อใจดีไว้นำแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่สิบเก้า มกราคมสองห้าหกเจ็ดพี่น้องลาวพัฒนาพ่อใจดีวิ่งรูดหกกับเก้าพี่น้องจับคู่ให้หกสอง หกสี่และก็หกห้าพี่น้อง เก้าสอง เก้าสี่และเก้าห้าพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้วแล้วพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใจดีนำแน่กันแล้วกันพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ